เขาเข้ามาแบบจริงจังจริงใจหรือว่าเข้ามาแบบมาเล่นกับใจของคุณ เออ ก่อนอื่นขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนเนาะว่าเป็นเช่นไร Knight of Cups King of Wands Four of Pentacles Seven of Pentacles Six of Wands Congratulations เลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่เข้ามาคุยกับคุณในช่วงเวลาเนี้ย เขาเข้ามาแบบจริงจังและจริงใจนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆเลย รักจริงหวังแต่งนะคะ ดูเหมือนกับว่าเขาอาจจะแอบชื่นแอบชอบแอบชมนิยมชมชอบคุณมาเนิ่นนานแล้ว หรือเขาอาจจะมีความรู้สึกดีๆกับคุณมานานแล้ว รู้สึกดีกับคุณมานานแล้ว แอบส่องแอบมองแอบสนใจคุณมานานแล้ว จนรู้สึกแน่ใจและมั่นใจถึงได้เข้าหาคุณนะคะ คือเขาน่าจะรู้สึกดีๆกับคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว เขาไม่ได้แบบเห็นคุณแล้วรู้สึกดีแล้วก็ชั่ววูบชั่ววาบแล้วก็เข้าหาคุณ แต่เขารู้สึกดีกับคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกสนใจในตัวคุณเนาะมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วเขาคิด ทบทวนนะหรือว่าคิดเยอะหรืออาจจะมีความกลัวความกังวลก่อนที่จะเข้ามาหาคุณด้วย เพราะฉะนั้นแล้วการเข้ามาหาคุณในช่วงเวลานี้เนี่ย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้ เขาไม่ได้แบบว่าไม่ผ่านการกลั่นกรอง แล้วถึงเข้าหาคุณ เขากลั่นกรองเขาคิดมาแล้วนะเขาทบทวนแล้วเขามีความระมัดระวังหรือแคร์ความรู้สึกของคุณมากนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาหาคุณหรือเขาอาจจะแบบ เอ่อ มีความระมัดระวังเนาะในการเข้าหาคุณด้วย คือเขาอาจจะ พื้นฐานเขาอาจจะเป็นคนที่จริงจังอยู่แล้วด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นคนเล่นๆ คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ค่ะนะเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ เขาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตเหมือนกัน และการเข้าหาคุณเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาคิดมาในระดับหนึ่ง เขาคิดมาเยอะก่อนที่จะ กล้าที่จะเข้ามาคุยกับคุณ กล้าที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า เขา เข้ามาหาคุณเนี่ยมาคุยกับคุณเนี่ยเข้ามาคุยกันมาหาคุณหรือเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยแบบจริงจังจริงใจหรือว่าแค่มาเล่นกับใจคุณต้องบอกเลยว่าเขาเข้ามาแบบจริงจังและจริงใจนะคะ เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ต้องขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ด้วยนะว่าเป็น คบหากันพูดคุยกันแล้วมันรู้สึกยังไงมันคลิกมันโอเคไหมนะก็ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ในปัจจุบันอีกทีหนึ่งเนาะทีนี้มาดูกันว่าไพ่อยากจะสื่อสาร อยากจะแนะนำนะหรือว่ามีคำแนะนำดีๆอะไรที่ คุณควรจะรู้บ้างหรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะเป็น guideline สำหรับคุณก็ได้เนาะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ Queen of Wands Six of Cups Queen of Swords สำหรับความสัมพันธ์นี้นะต้องบอกเลยว่าจากพลังงานไพ่ไพ่แนะนำมาแล้วว่าเขาดูจริงจังและจริงใจในการเข้าหาคุณ หน้าที่ของเราตอนนี้เราก็คือแค่เป็นตัวของตัวเองค่ะ ดูว่าเขาจะรับได้นะคะ รับเราได้ในทุกเวอร์ชันหรือเปล่า ขอให้เราเป็นตัวของตัวเอง อย่าอย่าไม่เป็นตัวเองเพื่อเขา แต่จงเป็นตัวของตัวเอง เพื่อดูว่าเขาสามารถรับเราได้ในทุกๆเวอร์ชันที่เราเป็นหรือเปล่า รับในข้อดีข้อเสียของเราได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้น ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องพิสูจน์ใจ เขาเข้ามาอย่างจริงจังจริงใจ แล้วก็ดูเหมือนกับไม่ได้เล่นๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ในปัจจุบันว่ามันจะเป็นเช่นไรด้วย เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้หากมีโอกาสพูดคุยสานสัมพันธ์กัน ก็ทำความรู้จักกันไปแล้วเป็นตัวของตัวเองนะคะ ค่อยๆทำความรู้จักกันไปนะคะ หากเขารับเราได้ในทุกแง่มุม เมื่อระยะเวลาผ่านพ้นไปแล้วเขายังเป็นเหมือนเดิมเสมอต้นเสมอปลาย แสดงว่าเขาน่าจะมีความจริงจังจริงใจกับเราในระดับที่มันหนักแน่นขึ้นอยู่แล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็น guideline อะไรบางอย่าง สัญญาณอะไรบางอย่างให้กับคุณในการ ตัดสินใจหรือว่า พิจารณาความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first เอ็มบอกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย